สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านป่านับมือโก้ไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่มีพี่น้องครับ
นี่ไงพี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวงอคนลบอยู่
เมื่อวานเมื่อวานนี่ผมเบิ่งอยู่
หาแต่หนีมาติพี่น้องพี่น้อง
ติดตามบ่ติดตามอยู่ครับ เมื่อวานนี่ทักหาพี่สูอยู่เด้
ใช่ไหม
แม่น
สวัสดีครับ
พี่สุน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ
สวัสดีจ้า
ไม่แน่ใจว่าอยู่จุดไหน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพ่อ อันนี้ไลฟ์สดเหรอคะ
ไม่คลิปจ้า
คลิป หิวข้าวค่ะพี่น้อง
นางเอกหิวข้าว
คืนนี้เราเลิกประมาณตีหนึ่งไหมคะหกทุ่มเหมือนเดิมครับเมื่อคืนนี้ก็หกทุ่มครึ่งนะคะ
มา หกทุ่ม อืม
ป๊าดหนูนอนแบบคักเลยเด้พ่อ
เนี่ย
นอนสิบสามชั่วโมงบ่ได้บ่ได้สัมผัสการนอนแบบนี้โดนแรงค่ะ
ป๊าดโถ
ได้ได้นอนแบบเต็มอิ่มมาก
มา มากับใคร มากับพี่สุหรือมากับใคร
ใช่ค่ะ
มากับพี่สุ
พี่ออสพี่ออสวันที่หกว่างไหมจะใช้บริการ มีมีค่าขนมให้สองพัน ไปถ่ายคลิปหนูรำบวงสรวงให้หน่อย งานไหว้ครูหนูหกตอนเช้า อยู่อุดร
มาพี่น้องครับ เดี๋ยวนางเอกคุยธุระแป๊บหนึ่งครับ
ถ่ายอันคลิปซื่อๆนี่นะ
นางเอกอ๋อมแอ๋มมาแล้วครับ เห็นแวบๆนี่ล่ะฮักแพงอยู่ไสน้อเต็นท์อยู่ไสน้อบัดนี้ หาทายแต่นางเอกดอกผมพี่น้อง มานางเอกผู้ใดสิให้ทาย โอ้ยโลโอเยเอโยฮัลโหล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 เซ็ก เซ็กซ่า
เอาอันนี้ทีมขยะให้เนี่ย
เอ้ย มาเล่นอะไรเนี่ยเสืออะไรเนี่ยเสือทีมฟุตบอลบ่เนี่ยโอ
บอค่ะ เสือเพิ่น้ซื้อหวาน
ย เด้อไม่ได้ขี่เจ๊ก
แม่น
เออ
ดีค่ะ บ่อืดอีกเนาะมื้อนี้เนาะ ฮะ มื้อนี้บ่อืดอีกเนาะ
แม่ปิ๊กมาไปละ
มาแล้วจ้าแล้วยังไปเต้นอยู่ แม่
บ่อืดท้องกันเนาะมื้อนี้
แม่
คือจะบ่กินหลายหรอกเนาะมื้อนี้เนาะ
บอค่ะมื้อนี้ก็บ่ได้กินหลาย
พ่อสวัสดีค่ะ
แม่ แม่ขอหัก พ่อมารอเลยพ่อมาดีค่ะ
โอ้ยยังยังดำดำพอดกีบโอ้เดี๋ยวอย่าเฝ้าเดี๋ยวอย่าเฝ้าฉัน
หลักฐานเอามาก่อนผมบ่ได้สา
โอ
หลักฐาน้
ยแต่เมื่อคืนนี่บ่เนี่ย
แม่นค่ะ
ป๊า
ผมบ่สา
ดโอ้ยตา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 ย
ทั้งกีบทั้งอย่างนะ
ลูกสาวข่อย
ว่า
อาบน้ำอยู่บ่ล่ะเนี่ย
อาบอยู่บ่หนูไม่ได้สา
อืม
ผมยังเกี่ยวร้อนสวยเลย
อาบแนวใดผู้สาวหัวเนาะพี่น้องเนาะอืมพอหากเพิ่นเอาอะไรมาให้เนาะ มีอะไรมั่งจ๊ะ
อุ้ย ติมก็มีอ๋อหมวก
ฝาก
อ๋อ
อันนี้
หมวก
พ่ออันนั้น
ให้ทีมคอนวอย อันนี้ไปพัด
หมวกครับ
ของโอท็อปของที่ทำงานสวย
คืออย่างค่ะ
ผัด ผัด
พัด
ผัด
อ๋อพัดพัด
ผัด เวลาฮอนๆอันนี้สัมผัสด้วยมือ
แอร์มือถือ
ฝากให้แม่ติ๋มนำ
แอร์มือถือ
อ๋อพ่อไอ้ที่ทักหาแม่ติ๋มน่ะบอก
แม่นครับ ที่ว่าจะซื้อปลาร้าล่ะ
อ๋อ พอดีไอ้เสื้อน่ะ
อื ม
อ๋อ
มันมันเหลืออยู่สามโตวไปที่นี่อันหนูเอาขึ้นทั้งบ้านแล้วว่าซั่นเดี๋ยว
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอก
ส่งที่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวสิบสามเจอกัน สิบสาม
แม่นหยังอ้าย
ที่บรบือ
อาจจะ เอาคือไปจั่งซั้นพระเอก
บ้านอยู่แม่น
ห่วย
สิกลับบ้านอยู่บ้านอยู่ขอนแก่นห่างจากวันที่สิบสามห่างจากบ้าน
น้องมานะครับ
สี่สิบโล มาจากมันจานเนาะสิบสิบสอง
มื้อนี้พ่อมาแต่ไสพ่อ
มาจากที่ทำงานนี่คืออนุสาวรีย์ชัยนี่ อืมเดี๋ยวจะเขากลับ
อ๋อ
อ๋อ
บ้านในนี่บางกรวย บ้านบางกรวย
พ่อเฮ็ดงานไฟฟ้าบ่หรือเฮ็ดงานใด
บ่ฮะ ของหน่วยงานของรัฐ
อ๋อ
หน่วยงานของรัฐ
บางกรวยเห็นแต่ไฟฟ้า
ไฟฟ้าอ๋อ
ว่ามันเป็นมนุษย์ไฟฟ้า
หน่วย ก็เลยแบบ
สวัสดี
ก็เลยสั่งบักนี่ให้เพิ่นเห็นมักสีชมพูเนาะถุงมือให้ทีมคอนวอย
โอ้ถุงมือให้ทีมคอนวอย
อืม
โอ้ มันร้อนอีหลีครับจับแดดโอ้จับ
แม่นครับเห็นบอกว่าร้อนจับเหล็กจับนั่นเนาะ
จับเหล็ก แม่นครับ จับเหล็ก
อะ
อ้าว มีรางวัลอีกแล
เออรางวัลก่อนบ่ได้อยู่เบิ่ง
้วค่าขนม
ให้รางวัล
ค่าขนม
พ่อมาเอามาให้หนูซื่อๆแล้วพ่อก็สิกลับ
แม่น
เพิ่นตั้งใจเอามาให้
มาจากเลิกงาน 4:30ก็เลยแวะมาก่อน
อื
นึกว่ามาถึงแล้ว
ม
อันนี้ให้ทีมคอนวอยแล้วกัน
อืม ทั้งหมดเท่าไร กี่คู่
สู้ๆ ฮะ
กี่คู่
อันนี้3แพ็กครับ
สามแพ็ก
3 แพ็กแพ็กละโหลมั้งประมาณนี้
สามสามสิบกว่า
แม่นครับให้ทีมแบบเพิ่นจับเหล็กช่วงนี้ร้อนร้อน
เกือบสี่สิบ เออ เกือบสี่สิบคู่
ใช้ใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์จับเหล็กจับนั่น
ได้ไหม
ไปเด้อครับ เดี๋ยวพาอีหล่าไปมอบเลย
ครับ
มอบกับไอ้หัวหน้าเพิ่น
เดี๋ยวให้น้องไปเลยบ่เป็นหยัง
สตาฟครับ
ครับ
อันนี้พัดพอดีเลยหนูฮ้อน
เดี๋ยวฮักแพงใส่นี่บ่ ใส่ทิชชู่เปียกบ่ เดี๋ยวพ่อซื้อไปให้วันที่13
ชิดปูปีกชิดเอา
ใส่อยู่ค่ะแต่ว่าหนูมีอยู่พอ
ทิชชู่เปียก มีอยู่บ่ทิชชู่เปียกที่ให้
เอาพอมันคือกลางบ่ได้
ไว้ไว้ใช้ประโยชน์ ฮะ
กลางกลางไม่ได้งะออกจากกัน
ได้นี่ไงอ้าวนี่เด้
โอ
สวยมั้นจะมีลาย
ย
ลายของหน่วยเป็นทหารผ่านศึกสวย
อันนี้เป็นสินค้า OTOP
เย็นดีเปล่า เออ
ซื้อมาให้มาพอพัดให้พอ
เนี่ยจะสวย
เป็นสินค้า OTOP
สินค้า OTOP ของหน่วยใช่
โอ้ของหน่วย
ของหน่วย อา
เพิ่นเขียนว่าจั่งใดอีหล่ะมันเขียนไว้บ่
สวย
มี มีตัวหนังสือเขียนบ่
มีลายมันจะมีตรงนี้ ตรงถุงใส่
อืม
จะสวย อืม
เอาฮุบบ่เป็นแล้วบัดนี้
เย็นดี
เห็นบ่หนูกลางบ่ได้จักเที่ย
โอ้ย เอาเดี๋ยวไปนั่งกลางจักครึ่งมื้อ
อ้าว ถูกทางบ่ ถูกทางบ่
กินพี่ออสกินข้าวหรือยัง
นี่ไง อ้าว มันติดหยังล่ะ เอา
ตรวจอีกข้างหนึ่ง
อ๋อด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ ใช่
สไลด์ สไลด์
คนละด้าน สไลด์ขวา จากซ้ายมาขวาแม่น
สไลด์ขวาครับผม
อืม แต่ว่าอากาศเย็น ลมดีลมดี
หนูขี่ห่อนค่ะ
ใครอยู่มือนี่ล่ม
แม่นครับ
ห้องก็อยุดนี่เด้พ่อ
แม่นบ่ครับ
ตรงเกียร์ใกล้ต้องแปด
อ๋อ ถนนทหารบ่ ผมผ่านประจำ
พี่โลโก้สวัสดีค่ะ
บางเทื่อรถติดไงจะวิ่งเส้นพระราม 5 แล้วก็ออกบางโพทาง
โอ้ย เสื้อ
ทางอิหยังนะ
เต้าซาลาเปาแหม
พิบูลสงคราม ไปซอกแซกไปทั่วเลย
ใส่มาอวดเด้อหลอยเด้ออย่าใส่มาอวดเด้อหลอยเด้อว่ะถอดไล่ถอดได้เด้อเสื้อฮักแพงนี่
เจอตัวนี้ป่ะพ่อ
เบิ่งติดตามเบิ่งติดตามเบิ่ง
เข้าไปดูคลิปพ่อหรือยัง
เสียงดีเสียงดี ขยันเด้อ ขยันซ้อม
คลิปที่ถ่ายเอาเงินไปให้พี่อุ๋งหญิงอะ คนดูสองหมื่นห้าแล้วนะตอนนี้เนี่ย คอมเมนต์นี่สามสี่ร้อยคอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆ เดี๋ยวไปเบิ่ง
เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นแม่รุ่งนภาเพิ่นปล่อยเพลง จะเป็นลำเพลิน สาวลำเพลิน
บอกค่ะ
ใช่ ๆ เกริ่นกับเพิ่นไว้แล้วล่ะ เผื่อน้องอยาก cover หรือเปล่า
มักลำเพิ่นตัวนี้เพิ่น
อันนี้อันนี้แม่นลำเพลิน ฟัง ๆ เด้อมื้ออื่นรู้สึกเพิ่นจะปล่อยเพลงแล้ว
ค่ะ
แม่รุ่งนภาเมื่อก่อนเพิ่นอยู่นี่ล่ะ บอกเพิ่นว่าของเจ้าต้องลำเพลินเด้อ
เราไปเราไปเปิดค่ายเพลง เราไปเปิดค่ายเพลงทีเออ
ต้องสไตล์ลำเพลิน แม่รุ่งนภา เพราะสไตล์น้องจะออกลำเพลิน
เรามักลำเพิ่น
แม่น ดีแล้ว ดีแล้ว โอเค เดี๋ยววันที่ 13 อาจจะเจอกันหน้าเวที แต่มื้อนี้ไปก่อน
สิบสามสิบสามเมษาหรือสิบสามไส
13 วันสงกรานต์ครับ
โอ้วันสงกรานต์เราอยู่ที่
เดี๋ยวแวะไปเล่นนำอยู่
เราอยู่ไสบ่เป็นอุดรอยู่บัวระบือเนาะสารคามเนาะโอเคครับ
บรบือครับ บรบือตำบลหนองคูขา
โอ้บ้านอยู่หันพอดีบ่ครับ
บ้านผมอยู่หนองสองห้องครับขอนแก่นแต่ว่าห่างกัน
น้องท้องหองโอ้ครับแต่ว่าสิเมื่ออยู่เนาะ
ครับ 40 โล
ครับสงกรานต์ โอเคครับ
ใช่วิ่งได้วิ่ง เพราะว่าของผมค่อยมาทางไอ้นี่แหมนาเชือก
โอ
นาเชือกสาร้คามทางพี้
ครับอ้าวเจอกันอีกสิบสามเมษาสงกรานต์อะไรหลดโลกหลดไปเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ครับอีหลาฮักแพงมาแล้วพอฮักเอาอะไรมาให้ต้องติดตามดูนะครับผม
เจอกันอีก
ขอบคุณทุกความฮักแพงครับ สวัสดีครับ
อ้ายอ้ายจ้าขยับเข้ามา